เก็บทุก detail จริงๆ โบเมลดา cover เป็นอาเล็กธีรเดช สร้างรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะอีกแล้วนะคะสำหรับคู่รักที่ชอบสร้างสีสันอยู่เสมอ โบเมลดา และก็อาเล็กธีรเดชค่ะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่ามีคู่นี้ที่งานไหนความฮาบังเกิดขึ้นที่นั่นอย่างแน่นอนค่ะ และล่าสุดค่ะอาเล็กกับโบเนี่ยได้มีการไปร่วมฉลองงานปีใหม่ และก็ในงานเนี่ยมีการแต่งตัวในธีมคนดัง งานนี้โบเมลดาไม่พลาดค่ะ ขอแต่งตัว cover เป็นอาเล็กธีรเดชแฟนของตัวเองเอาซะเลยทำเอาหลายคนเนี่ยฮากันสนั่น คือไม่ว่าจะมองมุมไหนนางเอกสาวของเราก็เก็บ detail แฟนของตัวเองได้ทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หน้า ผม หรือแม้แต่กระทั่งหนวด รวมไปถึงเขี้ยวของอเล็กก็มีนะคะ งานนี้ทำเอาอเล็กเจ้าตัวเนี่ยยังอดขำไม่ได้ เห็นแล้วเอ็นดูแฟนตัวเองมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนทุกจุดจนเรียกได้ว่าเป็นฝาแฝดกันไปเลย ต้องยกให้เป็นคู่รักแห่งปีจริงๆนะคะ เป็นทั้งคู่รักคู่ฮา ไม่ว่าโบกับอเล็กจะไปที่ไหน ก็พร้อมที่จะสาดความน่ารักความตลกแล้วก็ความโก๊ะให้เสมอ โดยเฉพาะงานฉลองปีใหม่งานนี้เนี่ย โบเมลดาก็ทำถึงจริงๆ ทำเอาทุกคนหัวเราะกันไม่หยุดเลยค่ะ โดยเฉพาะอเล็กธีรเดชที่วันนี้มีฝาแฝดมาร่วมงานปีใหม่ด้วยค่ะ